นี่นะครับนั่งไปชมวิวไป
<laughs> มีหมานำ
มีหมานำด้วย
<laughs> ชูก้าไปอย่าชน นี่ มันดอกใหญ่ว่ะ
จะไม่จูบปากฉันเลยล่ะ ห่วย ให้หาแน่
เออฮะ
นี้
อืม
ฝั่งนี้12ก็เป็น24ส่วนตรง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY นะคะ คือหน้าแบบว่านี่
วันนี้เรา
เราจะไปส่องพี่เหน่งนะคะ
พี่เหน่งจะไปหาเห็ด
พี่เหน่งบอกพี่เหน่งจะไปหาเห็ด
มุกมันไม่ร่วงใช่ปะ
ไม่ หนูตัวเล็ก ชูก้าก็ตามตลอด ตามไปทุกที่
อุ้ย ต้นกล้วยขึ้นแล้ว พี่เหน่งไปถึงไหน
หนูก็หันหน้าแบบรับแดดมาก มีสวิ่งมาอย่างเร็ว ชูก้า นี่ก็แม่ชูก้า
พี่เหน่งไปดูเห็ดเผาะเหรอ สงสัยพี่เหน่งไปดูเห็ดเผาะหันไปทางพี่เหน่ง
พี่เหน่งอยู่ไหนอะ
นี่ไง
นี่นะคะ เราเจอพี่เหน่งแล้ว
เห็ดเผาะเหรอ
หาให้พอ
เจอปะต้องให้มุกหานะเพราะว่าขนาดตาหนูหายังไม่นี่เลย
ทำไมเรียกแบบว่าตกใจ
มีอะไร
เห็ดเผาะใหญ่เหรอ
เห็ดเผาะใหญ่ นี่อะไรไม่ใช่เห็ดเผาะ อันนี้มันต้นอะไรเนี่ย
อันนี้ต้นกระโดน
อ๋อต้นกระโดนต้นกระโดนที่เขาว่ากินกับอี
กระโดนป่า
ต้นกระโดนกินกับอีหยังกับกระแซบมดหลวงอันนั้นใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่อันนั้นกระเดา
ไม่ใช่ อ๋อนั่นกระเดา อ๋อนั่นผักกระเดาไปได้ไหม
สวัสดีค่ะมาดูนะคะว่ารถคันนี้นั่งได้กี่คนหนึ่งสองสามเดี๋ยวเราจะขับแล้วนะ
หนึ่งสอง
อันนี้เป็นพื้นที่ส่วนบุคคลครับไม่ใช่ถนนใหญ่ <laughs> เขาเรียกว่าหันหน้าเข้าหากันนะครับ
หันหลังให้เดท
<laughs> อะไรดิ โอ้ นี่นะครับนั่งไปชมวิวไป
<laughs> มีหมานำ
มีหมานำด้วย
<laughs> ชูก้าไปอย่าชน
เย่
ไปวิ่ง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 
เสียงอะไรวะ
ตึ๊ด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 
เขาก็มีสมุนนะคะ
นั่งแบบกินข้าวไม่ได้นะ
<laughs> หมาเห่า
อ่ะชนแก้วชนแก้วชนแก้ว
แต่อันนั้นมันเป็นนักเลงป่ายาง มันชอบมา
พี่เหน่งอย่ารถพังลง
เออ
ตอนเย็นๆนะคะ ประมาณ 4 โมง เย็น
ไปทางนี้หน่อย
กับบรรยากาศทุ่งนาของเรา ชูก้า
อืม
อืม
อันเนี้ยไผ่ธรรมดาที่มาปลูกวันที่แบบว่าจุดธูป ปลูกมะพร้าวเหรอ
หัวมะพร้าวลอก
สระที่มี น้ำ นี่นะคะ เขาได้มาส่งเหล็กมาสั่งเหล็กมาสั่งให้คุณพ่อที่สั่งไป7 เส้นนะคะ ไปดู นี่เลย โอ้โห ยกคนเดียว อันนี้มาส่งกี่รอบแล้วคะ3 รอบ เขาบอกมาส่ง3 รอบแล้วครับ <laughs> ไม่คือความหมายคือ คุณพ่อเช็คเหล็กแบบ อันนี้คือจ่ายตังค์ยังคะ จ่ายตังค์หรือยังคะ อ๋อ ขอบคุณค่ะ อันนี้คือเขาบอกว่ามาส่ง3 รอบแล้วนะคะ
ชูก้ามาทำอะไร
เพราะว่า คุณพ่อ คำนวณไม่ถูก ก็เลยโทรไปบอกว่า ให้บอกพี่เหน่งสั่งเหล็กเพิ่มให้หน่อย เขาก็เลยมาส่งหลายรอบ แต่เขาก็มีบริการส่งฟรีนะคะ เพราะว่ามันใกล้ๆเรานี่เอง นี่เลย วันนี้ก็ได้
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง MAYDAY STORY อัปเดตช่วงบ่ายนะครับ หลังจากที่ไป
เหมือนมีอะไรอยู่ข้างหลังข้างบน
วานอนเมื่อกี้ กลับมาแป๊บเดียวนะครับ ขึ้นละหลังคา ไม่ใช่หลังคา โครงนี่ เมย์ดูดิ เร็วไหมเร็วไหม
เร็วมาก
เร็วมากเร็วมาก มันเป็นแปลแบบว่าสำหรับ
หลังคาทรงสเปนนะคะ
หลังคาทรงสเปน นี่คิดว่าวันนี้น่าจะขึ้นให้เสร็จ พี่ทุยวันนี้โครงเสร็จไหม ไม่เสร็จ อ๋อเพราะรอเหล็กเนาะ เหล็กสั่งละ เดี๋ยวมา ให้อัปเดตนะครับ FC เห็น ด้านข้างนี่ประมาณ 9 เมตร อันนี้คือ 9 เมตรนะครับ ด้านข้าง 9 เมตร อันนี้ก็ 9 เมตร 9 เมตรจะใช้สังกะสีทั้งหมด 12 แผ่นฝั่งนี้
อืม
ฝั่งนี้ 12 ก็เป็น 24 ส่วนตรงปิดตรงข้างบนเนี่ย เราใช้ไม้ฝาเชอร่า ปิดบอกเขาแล้วเอาสีครีม
อืม
คือเอาสีเดียวกับแบบนี้เลย
อืม
ลอกมาเลยกับตัวนี้ เพียงแต่ว่าหลังเนี้ยไม่มีผนัง แล้วก็สีตัวเนี้ยเรามีอยู่แล้ว เดี๋ยวใช้สีเก่าทาเพราะมันเหลืออยู่
อืม พี่เนมบอกว่าไม่ใช่ว่าเราทำศาลาไปอีก2 ปีเราทำเป็นบ้านเหรอ
อย่าว่า2 ปีเลยเดี๋ยวเมย์ว่าเฮ้ยพี่เน่ง เดี๋ยวแอมอ้อมอีกดีไหม <laughs> ก็จะเป็นอีกห้องนึง คงไม่อย่างนั้นนะครับผมว่าขออย่าเลย ตอนขับรถมาถึงเนี่ยก็มองเออเมย์มันมีโครงอย่างนี้ใช่ล่ะ แล้วก็ ตรงเนี้ย มาห้อยกระถางนะ ห้อยกระถางเป็นแบบว่า เป็นกระถางเป็นไอ้นั่นน่ะ
หรอหนูว่าประดับไฟก็พอ
เขาเรียกว่าอะไรนะ ประดับไฟก็พอใช่ไหมตามเสา
ไฟตรงเสาเหมือนหน้าออฟฟิศอะ
อันนี้น่าจะจอดรถได้ประมาณ2 คันนะ ตรงนั้นกับตรงนี้2 คัน
พี่เน่งจะซื้อรถเล็กให้หนูเหรอ
หมายถึงมอเตอร์ไซค์ กับรถไฟฟ้า มอเตอร์ไซค์ตรงนั้นรถไฟฟ้าตรงนั้นแล้วก็รถใหญ่ก็ได้
อืม
ให้ FC ได้เห็นนะครับเผื่อว่ามีใคร สนใจที่ทำลงเรือนก็ แบบประมาณนี้แหละใช้เสาอิฐดินประสานในการทำโครง แล้วโครงสีดำหลังคาสีน้ำตาล ใช่ไหมสีน้ำตาลเนาะ
ใช่
สีน้ำตาลแล้วก็ข้างหลังก็เป็นไซ เกาหลีเข้ากันเลยอะ
สวยมาก
สวย
คือหนูจะบอกว่าหนูอ่ะชอบมานั่งกินกาแฟจากออฟฟิศข้างในตรงนี้นะคะ แล้วทีเนี้ยมองออกมาแล้วเห็นตรงเนี้ยศาลากับตัวไซเกาหลีอะสวยมาก หนูก็เลยคิดว่าควรจะมีน้ำพุเล็กๆนิดนึง
น้ำพุตรงไหน
ตรงเนี้ยตรงกลาง
ตรงนี้เหรอ
หมายถึงว่าเล็กๆนะคะ ไม่ตรงกลางหญ้าอะไรเงี้ย
อ๋อกลางหญ้าพี่ว่าถ้ากลางน่าจะฝั่งโน้นดีกว่า
อืม เผื่อหนูมองออกมาข้างนอกตรงนู้นไง
อ๋อ ตรงใต้ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
อันนี้ถ้ามันอยู่ตัวแล้วก็ออกได้นี่ ถ้ามันอยู่ตัวแล้วก็ออกได้
ยังรอเขาว่าไม้ล้อมประมาณปีหนึ่งไม่ใช่เหรอ
รอจนให้มัน อ๋อก็คือให้ตัวนี้มันพังของมันไปเลย
อืม
ใช่ไหม ถ้าตัวนี้มันพังปุ๊บตัวนี้ก็คืออยู่ตัวละ อันนี้ขึ้นเร็วมากนะไม่น่าเชื่ออันนี้ซื้อมาแค่800 บาทเอง
อืมตอนแรกมันเป็นจุ้มจุ้มเหมือนหัวจุก
ตอนแรก จุ่มนิดเดียวประมาณ นับใบมันได้เลยอะ
อืม
นับใบมันได้
โอเคค่ะอัปเดต
อัปเดตความคืบหน้านะครับ
ว่าเตรียมจะคือไปสั่งหลังคาแล้วนะคะเตรียมขึ้นหลังคาแล้ว
คิดว่าพอขึ้นไปได้สักนิดนึงก็คงต้องได้ตัดเล็มแต่ง
อืม
วันนี้สำหรับช่างของเราก็มีหลายคนครับ พี่สงพี่ทุย พี่เบียร์แล้วก็มีพี่คนหนึ่งมาช่วย
ฮะ บักใหญ่
อันนี้ทาสีนะครับทาสีกันสนิม
เออก็เปลี่ยนทีเทียน
สีกันสนิมนะครับพี่ทุย
ว่าซะ พี่ไอ้เจ้าบ่ อืม เป็นกูบอกมาบ้านดูหันผ้ามาบ้านด้วยวะ
กลิ้งครับ ทาข้างล่างดีกว่าทาข้างบนนะครับ ทาข้างบนนี่ทายาก
พี่ไอ้ผู้ใดนี่ มาถัดฝากันก่อน บ่โอ้พี่ไอ้คนละคน บ่แม่นพี่ไอ้นี่
เห็นแกชอบกินไง
อ๋อนั่นเอาไว้สัก3-4 ลูก
เมโล มี FC แนะนำมาใช่ไหมว่าให้เรา ปลูกต้นอะไรนะ
ต้นอะไรอ่ะ
ต้นอะไรแทนต้นหญ้าเนี่ย
ถั่วบราซิล
ถั่วบราซิล
อืม
ถั่วบราซิลแล้วมันเหยียบได้ไหมอ่ะ
เหยียบได้
เหยียบได้
เพราะว่ามันจะทำให้พวกวัชพืชหญ้าไม่ขึ้นด้วย
แบ่งกันเด้อ
อืม
บ่แม่นนึกว่าหลงบ่เอา
ปลูกถั่วบราซิลมันก็จะคลุมหญ้านะครับ คลุมหญ้าไปแต่ว่า ก็ดูไปก่อน อาจจะมาปลูกคลุมแถวนี้
หนูว่าคุมหลังห้องน้ำมาสวย
เออคลุมหลังห้องน้ำใช่ใช่
ใช่
เพราะว่า ตรงเนี้ยบางทีเราต้องการเหยียบอะไรอย่างเงี้ยใช่ ถ้าคลุมหลังห้องน้ำมันก็จะไม่สูงมาก
ใช่
เมย์สั่งหรือยัง
ยัง
ยังไม่ได้สั่ง
สั่งอยู่แต่ยังไม่โอน
อ๋อ <laughs> เขาบอกว่าหวานก็เสร็จแล้วใช่ไหม หวานก็พอแล้วใช่ไหม
ใช่ แล้วก็รดน้ำทุกวันแต่ว่าช่วงเนี้ยฝนตกทุกวันนะคะ
อืม
อืม
โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ
นี่สวยงามมาก นึกว่าติดไฟตึ๊บตึ๊บตึ๊บ สวย
ได้ติดไฟ
ถ่ายรูปกับ ดอกตำลึงสักหน่อย พี่เมย์บอกดอกขาวๆสวยมากเลยมันคือดอกตำลึงนะคะ ที่เราสามารถเก็บยอดมันไปลวกกินกับ น้ำพริกได้ นี่เลยค่ะ วันนี้อากาศดี
ดียังไง
ฝนไม่ตก
อ๋อพี่ก็ว่าดียังไงร้อนมาก
ฝนไม่ตกช่างก็ทำงานได้สะดวก
เอาพี่เปิดแอร์แล้วพี่ไปพูดกับ
นะคะแล้วก็จะรวดเร็วแต่ว่าที่หยุด2 วันเมื่อกี้คือ ฝนตกนะคะเพราะว่าช่วงนี้เข้าหน้าฝนแล้วเนาะ ฝนก็เลย จะตก บ่อย ตื่นสายแล้วออกแล้ว เยอะมากนะคะแต่ก่อนนี้ไม่มีนะสงสัยจะเข้าหน้าฝนพอดีก็เลยแบบว่า มันก็ได้รับน้ำฝนแต่ก่อนหน้านี้เราก็ ใช้ท่อแบบนี้นะคะสายยางแบบนี้ ในการรดน้ำต้นไม้แต่ว่า พอดีเข้าหน้าฝนแล้วมันก็เลยแบบว่า ฝนตกมา แล้วก็มันก็ออกแบบว่าสวยมาก แพร่กระจายแบบเยอะมากคุณนายตื่นสายนะคะ ถ้าใครจะปลูกอะไรในช่วงหน้าฝนนี่ต้องรีบๆปลูกเลยนะคะ จะสวยมากเพราะว่า ถ้าปลูกหน้าแล้งมันไม่สวยแล้วแบบว่ามันแล้งอ่ะ เราต้องได้รดน้ำรดน้ำตลอดอันนี้คือไม่ได้รดเลยนะคะ อาศัยน้ำฝนเอา สวยมาก ค่ะ สวยมากท้องฟ้าวันนี้ก็ สวยมากนะคะ เพราะว่าวันนี้ฝนไม่ตก แดดก็ออก อาจจะร้อนแต่ว่าไม่ได้ร้อนมากนะคะ วันนี้ เลย
มุกไปเจออะไรมา
หนูไปเจอเห็ดเผาะมา เพราะว่าพอดีตอนก่อนที่หนูจะไปหาก็พี่เหน่งก็เล่าอยู่ว่า ปีเมื่อกี้น่ะ พี่เคยเก็บเห็ดเผาะตรงนี้ด้วยมันออกเยอะมากหนูก็เลย มันจะมีหรอปีนี้เพราะแบบ เราเปลี่ยนแปลงมันเยอะมากแล้วไง
แล้วพี่เมย์ว่ายังไง
พี่เมย์ก็เลยบอกว่ามุกมันมีเห็ดเผาะอยู่ตรงนี้นะพี่เคยเก็บอยู่หนูก็เลยเฮ้ยมันจะมีเหรอพี่เมย์หนูก็เลยไปเดินเดินเดินดู
อะไรไปดูสิ
มัน ที่แรกหนูก็ไม่เจอเพราะหนูแบบเขี่ยๆหา เพราะว่ามันคล้ายๆก้อนหินไงเราต้องแบบว่า มองดูดี
พี่เคยเห็นพี่นิด พี่นิดเขาเคยมาเขี่ย
ๆไง เนี่ยเต็มเลย
หินหรือเปล่า
ไม่ใช่
ไหนอะทำไมพี่มองไม่ออก
เนี่ย
ไหนอะ เฮ้ยจริงด้วยว่ะ
เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอหาได้ไหม
เนี่ยตรงนี้เต็มเลย
อุ้ย ตรงไหนอะ
อันนี้อะไรไม่
พวกพี่อยากเก็บดอก
เห็นปะอันนี้เราไม่เก็บมันแบบว่าน้ำมันโดน
นี่นี่นี่ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมย์ขอเก็บดอกนี้นะคะ
นี่ไงอันนึง
อืม
เนี่ยเราต้องหาอย่างนี้
เดี๋ยวให้กล้องโฟกัสก่อน นี่ มันดอกใหญ่ว่ะ ดอกใหญ่มากเลยค่ะ
เราต้องหาอย่างนี้
หายังไงมุก
นี่ก็ใช่เนี่ยเต็มเลยพี่เมย์
หินป่ะเนี่ย
ไม่ใช่
ไหนอะ
เราต้องหาไม้มาเคลียร์มันเนี่ย
เนี่ยเหรอ มุก ช้าๆนี่ค่ะมุกเกี่ยวออกมา
เนี่ยเต็มเลยเห็นไหม
เออจริงด้วยทุกคน
มันหมอกระจกจะหล่นใส่หัวนะ
นี่ อ้าวมันอยู่หน้าออฟฟิศเมย์นี่เอง นี่
นี่ไงตรงไหนที่มันเป็นนูน
มุกอย่าพึ่งนะ
นูนขึ้นมาน่ะคือแบบมีเห็ด เว้ย โอ้โหเยอะมาก
จริงด้วยนี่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  พี่ FC ครับ นี่ เราไม่ต้องไปหากินไกลเราหากินหน้าออฟฟิศนี่นะ
ได้หรือยัง
หมดยัง
เราต้องเคลียร์ดู นี่ไงบริเวณรอบๆมันเผื่อมันมีอีก
ไหน นี่ เนี่ย
นี่อันนึง
นี่ เดี๋ยวพี่ซูมก่อน ไหนโอ้ มันหายากมากเลยใครเป็นคนคิดวิธีการกินเห็ดเผาะคนแรก
โอ้ยอันนี้มันแบบว่าเน่าๆละ สงสัยมันตากฝนเกิน
อันนึงนะคะ
โอ้ยมีแมลงเม่าด้วย
นี่ อันหนึ่งนะมันไม่โฟกัส
แต่อันนี้เห็ดอะไรไม่รู้ไหม กินไม่ได้หรอกมั้ง มันแบบว่าโดนน้ำ
นี่นะคะ
เป็นแบบนี้ละ
เดี๋ยวมีเอา เห็นไหมพี่บอกแล้วว่าแถวนี้มี มุกบอกว่าแถวนี้น่าจะ ออกนานแล้วมันเหี่ยวใช่ไหม
เนี่ยมันแบบว่าแตกออกแบบนี้ละ ไหนล่ะเมื่อกี้ เอ้า เมื่อกี้หนูเห็นอยู่ไหนนะอ๋อนี่ไง
เฮ้ยเต็มเลยมุก นี่นะคะมันอยู่ตรงนี้ ทุกคนมันอยู่ตรงนี้
เนี่ยเต็มเลย
อุ้ยมุก เอาดอกนี้ก่อนนะคะ นี่
นี่อันหนึ่ง
ก็อีกอันหนึ่ง แล้วก็ข้างในอีก เอามุกเอาเลย
ตรงข้างในเห็ดอะไรวะเนี่ย เห็ดกินไม่ได้
เดี๋ยวไปเก็บนะ
เนี่ยเชื้อเห็ดมันแบบว่าออกเยอะ
นี่ นะคะ กี่เม็ดแล้ว อันนี้คือแก่ยัง พี่เหยียบหรือเปล่าอ่ะ
เนี่ย เต็มเลย
วิมดเยอะ
มดแดงระวังมันกัด
เอามุกเอาออกเลย เดี๋ยวโอเค
หมดนะคะเราต้องรีบเก็บ
มุกนึกว่าหินใช่ไหม
ใช่หนูมาเดินเดินดู ที่แรกหนูไม่เห็นตรงนี้หนูก็เลยลองเปิดดูไง
เอาไว้นี่
โอ้ปวก เล็กกระจิตริด เนี่ยอันนี้เล็กมาก
มุกกล้าเห็ด
จะมันจูบปากฉันเลยล่ะ ห่วย ให้หาแน่
เออหา ขุดหาเร็ว
ให้เฮาหาแน่ เฮาสิหาเห็ดไปแกงนะ มันบ่มีแนวกินแลงนะ
หายากมากเลยอ่ะคนหาได้นี่ตาดีมาก นี่นะคะ
เอ๊ะ ว่ามันดงเห็ดชัดๆ